สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในด่านรูบิก ในเกม Roblox กัน
ใช
เราจะมาแก้รูบิก3x3
่ 3 คูณ 3เหรอ
ใช่
แก้ได้ใช่ไหม
ได
มี 2 คูณ
้
2ไหม
นี่4 คูณ 4 นี้ด้วย
<laughs> แก้เลยเฮ้ยเขาจะทำมั่วๆให้ใช่ไหม
สตาร์ท
เฮ้ยมีจับเวลาด้วยนี่
เอ้า
จับเวลา
มันคือยังไงอ่ะ
สีส้มเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ
โอ้
ไปทางไหนนะ
คือยังไงอ่ะ
อุ้ยจ้าจี
ของจริงทำได้นะ ของในเกมทำไม่ได้
<laughs> อ้าวอุ้ย เรามีตังอยู่สุ
ตอนแรก
พี่เปิดมีตังอยู่ 0 บาท
ขาวล้อม
มีตังอยู่0 บาทเหรอ แล้วเราต้องทำไง
ล้อมเหลืองไง
ไม่รู้ว่าปุ้ยไม่ทำไม่เป็น
โอ้ขึ้น เอ้า
ของจริงทำไมให้เปิดทำบิดเร็วๆได้เลย
มันหมุนกลางอะมันหมุนกลางอะ
ทำไมให้เปิดบิดเร็วๆได้เลยอะของจริงอะ
ปึ๊บ
ของจริง
มันลื่น
อ๋อ อุ้ยอุ้ย ปวด มันไม่ได้เหรอเฮ้ย
เอาบิดกลาง ปับ
พี่ปวดทำไม อุ้ย อุ้ย อย่าหมุนแรงนะ เดี๋ยวมันหักอะ ถ้าหมุนแรงมันหักเลยนะ อย่าหมุนนะ แก้กีอย่าหมุนแรงน่านะ ทำอะไรอยู่
มันไม่เห็นแตกเลย
อ้าว แล้วมันจะไปเรื่อยๆ มันจะแตกไหมอ่ะ
ไม่รู้ลองหมุนไปอ่ะ
อะ
อ้าว
อ้าว แตกเลย แตกเลยนั่น แตก
แตกเลย
แตกแล้วก็เรา อุ้ย โอเคทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมสีมันเปลี่ยนเรื่องดู สีมันเปลี่ยนอุ้ย
ไป
อันนี้ทดลองเล่นใช่ไหมไม่ใช่จับเวลา
นี่รอบแรกแล้วไม่ผ่านรอบสองเรามา ซูมกัน ดูดิ
ทำไงอะพี่โปรด แล้ว
นี่
สูตรยังไง
ซูมไปเลย
อุ้ย
นี่ซูมเข้าไปเลยซูมออกซูมเข้าได้
อุ้ย เฮ้ย ซูมออกซูมเข้า แล้วพี่โปรด ทำได้เหรอ
โอ้อันนี้ทำยังไง เลื่อนขึ้นไม่ได้เลื่อนลง
สูตรได้ไหมนั่น
เลื่อนไม่ใช่
ทางนั้นแล้วก็พลิกกลับมา
ไปทาง นี้
งั้น
ได้แล้ว
ละแล้วก็พลิกขึ้นไป
23 วิได้อยู่
3 วิไหนอะไม่เห็นอะ ไม่เห็นเจอแล้ว เฮ้ยพี่ปวดได้3 ตังอะ แล้วพี่ปูด
หมุนกลางลงมา
ต้องทำยังไงอะไม่รู้
เย่ทำได้6 วิ หาเลย เราได้8เมื่อกี้
อุ้ย8 เหรียญ
มัน 3เหรียญเพิ่มมา5 เหรียญเอง
3 เหรียญ แค่นี้
เออ
น้อย
อู้
18เหรียญริ้ว เตะ
เอ้ามันก็แก้อยู่แล้วนี่
แล้ว18แล้วตังเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอ้า
ตังรอไว้ทำอะไรอ่ะ ตัง
ได้เลย
เราวะ อุ้ย3 คูณ 3เอง ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบ3
อืม
คูณ 3
อะไรเล่นเป็นไหมล่ะ
ชอบแต่ ไม่เป็นทุกอย่าง แล้วพี่ปูด
มีคนทำได้ หนึ่ง
หนึ่งวิเอง เหรอ
ทำไมเขาเร็วจังอ่ะ
หรือว่าเขาเป็นเทพสุดเทพ
ดึงแบบ
หนึ่งเจ๋ง อุ้ย
อู้
อันนี้ทำได้ไหมพี่โปรด แล้วพี่โปรด
เนี่ย
ตรงนี้สีแดงๆตรงที่มันเลขมันคืออะไรอ่ะ
ได้เอา
สีแดงๆตรงเลขอ่ะ
เละหมด นี่ หมุน มันไม่ได้ หมุนขึ้นก็ไม่ได้
พี่โปรดละตรง
เอาเป็น
อะไรอ่ะ
ขาวล้อมเหลืองแล้วกัน
ขับน้องเหลืองคืออะไรอ่ะไม่รู้
อย่างนี้
พี่โปรดขามอยู่ข้างล่างด้วยนะ
ขาวอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
อุ้ย
แล้วก็ต่อไปก็ขาวล้อมขาว
อุ้ยพี่โปรดเกือบจะทำได้แล้วนะ ขาวล้อมขาว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ขาว
หมุนบนหมุนบน
ขาวล้อมขาวใช่
โอ้ยปิดละ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่
กด มีตังอยู่
โห1 นาทีแล้วเนี่ย
28 บาทมีตังอยู่28 บาททำอะไรได้แค่มีตังเองอะเหรียญอะ แค่มีเหรียญอยู่
นี่แล้วก็
28 บาททำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยพี่โปรดสีมันกระพริบ
หมุน ปึ๊บ
กระพริบกระพริบอ่ะ
ใส่ลุง
รูบิกใส่
หมุนไป
รูบิกใส่ลุงมีด้วยเหรอ
อีกมุมเดียว
ไหน บึ้งแก้ไม่เป็นนะ
ได้แล้ว
ได้ปวดเวลาที่ปวดเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาหมุนผิด
มันจะนานไหมอ่ะ
จะ2 นาทีแล้วไง
อุ้ย สีขาวข้างล่างมันเยอะแล้วนะ
ดูที่สีเขียวตรงนี้
เราหมุนได้ปะหมุนอะหมุนเป็นทางไหนอะ
หมุนไป
อุ้ย มัน อะไร
หมุนขึ้น บนซ้ายได้แล้วจะขาวเอ้ยจะขาวเต็มแล้ว
แล้วเราต้อง เอาอะไรล้อมอะไรอ่ะ เอาสีอะไรล้อมสีอะไรอ่ะ
มาเลย ก็ล้อมแล้วไง
ไหนอ่ะสีแดงล้อมเหลืองล้อมแดงเหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อะไร อ่ะ
หมุนไปมั่วพังเลย
พี่ปวดทำพังอีกแล้ว
สตาร์ทใหม่เลยดีกว่า
เอ้าพังไม่ดีเหรอพี่ปวดหมุนไม่ได้เหรอ เฮ้ยอันนี้ง่ายๆปะของพี่ปวดอ่ะ
นี่ ก็หมุนกลาง
เฮ้ย แล้วก็หมุน
ปัดขึ้นไป12 วิ
ก็ยังไม่ได้อ่ะต้องเอา เร็วๆอ่ะ
วันนี้โคตรง่าย
อยากให้ปวดทำเร็วมากๆเลยอ่ะใส่ลุงแกะ
โอ้ได้แล้ว6 วิ
ใส่สีเขียวเป็นสายลุงเฮ้ยอันนี้น่าจะง่าย
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
เฮ้ยอันนี้ง่ายด้วย ปะ ง่าย
8 วิ
เฮ้ย นึกว่า9 วินึกว่า9 นาที อยากบิดมุมได้อ่ะ
อ้าว เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยว
แล้วก็บิด มา บิดมา
มันยังไง
แล้วพี่ปวดรู้ไหมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยพี่ปวดรูบิกพี่ปวดหักนะ
เอ้า มันมั่วไปหมด
รูบิกพี่ปวดหักละ
กดตรงนี้ก็ไม่ได้อะ
พี่ปวดมีเหรียญอยู่46 บาท
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลา
เย
บ๊ายบาย
้
ถ้าเราจะไป